ตกมันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะรูขมับ สองข้างเลย ตกมันเรียบร้อยแล้ว คุณตาพลายแก้ว น้ำมันไหลแล้วค่ะนี่ข้างๆนะคะรูขมับเปิดกว้าง น้ำมันไหลออก ตกมันแล้วค่ะ กำลังจะย้ายออกนะคะ เพราะว่าตกมันก็ไว้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ต้องย้ายเข้าไปไว้ ตรงตอหม้อนะคะ ที่แข็งแรงหน่อยเนาะนะคะ คุณตาแอลกำลัง หาปลอกขาอยู่นะคะ อ้วนท้วนนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอาการปวดหัวปวดขมับ ตาจ๋า ตาจ๋าโอ้ <laughs> เดี๋ยวตาจ๋าไปอยู่ด้านในนะ